ชินเจียยุอีชินีอวักชายฮ่อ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 ชอชาชอชาชาโชเชโช โชเช มื้อนี้มาให้กำลังแรงใจรัตนศิลป์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ อยู่โคราชค่ะ โคราชบ้านกันเองไม่ต้องเกรงใจกันนะไอ้นาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อมใจสิริวิมลนะคะมื้อนี้สิพามาชมกันบรรยากาศเลย หลังเวทีกินข้าวจ้ากับตำบักฮวงกับไก่อบโอ่ง ตำบักฮวงไก่อบโอ่งผัดวุ้นเส้น แล้วก็แกงไก่ใส่ฟัก เมื่อได้ขาดปลาร้านี่บ่ได้เด้อค่ะบ่มีแห้งเต้น ต้องขอบคุณไอ้ปลาแดกคุณนายบ้านนาด้วยนะคะตำอะไรก็ตำต้องตำอร่อยก็ต้องส้มตำคุณนายบ้านนาค่ะส้มตำขาดบ่ได้ค่ะต้องคุณนายบ้านนาค่ะแซ่บอีหลีแซ่บนัวอันนี้ต้องขอบคุณไอ้แม่ฮักคู่เบียร์ด้วยค่ะ จากไอ้โคราชเพิ่นเอาของฝากของตอนมาฝากลูกฝากหลานให้เพิ่นได้กินนะนะอันนี้ผัดหมี่โคราชด้วยค่ะนี่คือซื้อว่าโคราชเนี่ยผัดหมี่ค่ะหลายหลายขอบคุณหลายๆเต็มที่ค่ะ เต็มที่ค่ะกินปลาแดกละกะ ไม่แห้งเต้นค่ะ เต็มที่ค่ะ
ปลาแดกเขาเส้นเลือดแล้ว
ปลาแดกเขาเส้นเลือดค่ะมื้อได้ขาดปลาแดกอยู่บ่ได้ค่ะ เชิญชวนพี่น้องเอ่อทางไอ้โคราชนะคะมา มามวนมาซื้อน้ำกันค่ะมื้อแลงค่ะมาเป็นกำลังแรงใจให้รัตนศิลป์ด้วยนะคะ
ค่ะ มื้อแลงกลับมาให้กำลังใจทีมงานแหน่เด้อจ้า วันนี้ลงมาโคราช สี่วันรวดนะคะ โคราชลุกเป็นไฟแน่นอน เจอกันค่ะ ตอนเย็นต้องมาเจอกันนะคะ แดนชายและแดนหญิง ใครฟาดสุด ใครแรงสุด มาเจอกันที่นี่ค่ะ โคราชบ้านเองค่ะ
ไม่อยากขอขอบคุณนะพี่น้องทั้งแม่หักทั้งปักธงชัยและพี่น้องนะคะ ขอบคุณแม่อูนนะคะ ที่ซื้อผัดหมี่โคราชมาให้ลูกวันนี้นะคะ แล้วก็ไก่อบฟางไก่อบโอ่งอย่างกระบาไปพี่น้องแล้วก็มีกับข้าวของคณะเราวันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่อมไก่นะคะ แล้วก็จะเป็นผัดวุ้นเส้นนะคะ วันนี้ก็ยังไงก็ฝากพี่น้องนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทางโคราชมาให้กำลังใจรัตนศิลป์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กินเสร็จแล้วก็ต้องล้างนะครับ ชีวิตหมอลำเป็นอย่างนี้แหละครับ เบื้องหลังก็จะเป็นอย่างนี้แหละตำบักหุ่งก็ตำเอง ล้างถ้วยก็ล้างเอง หากินเอง
ต้องมีการต้องมีแกนรัก
คันใจบ่มักอีหลีบ่มาบ่ได้เด้พี่น้องคันใจบ่มักอีหลีมันต้องใจมักอีหลี
แม่นบ่
แม่น
คันใจบ่มักมาหมอลำบ่ได้
ฮู้ฮู้ฮู้อยู่เด้ว่าลำบากแต่ว่าก็มาญ้อนว่าใจมัก
หนูก็จัก หนูก็จักใจมักบ่มักจนเข้าปีที่ห้าแล้วนี่จักอยู่แต่หึง
สุดยอด ของแท้
ไฟสิสอดหลาบ่นี่
เดี๋ยวพี่น้อง หาแต่งหน้าแล้ว
ไป สิไปแต่งหน้าแล้วบัดนี้ล้างถ้วยแล้วสิไปแต่งหน้า